สวัสดีค่ะ แล้วตอนนี้ก็มาอยู่กับมิย่าในรายการ เอ็ม ยู ที Channel ค่ะ แล้ววันนี้เราก็จะมาส่องกันนะคะ ว่าใครคือผู้เข้าประกวดที่จะมาในปีนี้บ้างนะคะ แล้วนี่ก็ก็เห็น message ของแม่ปุ้ยใน Facebook ใช่ไหมคะ ที่พูดว่าแม่หนูที่สมัครมาคนแรกนี่ขอชมนะคะ หนูมีความมุ่งมั่นมากโหมิย่าอยากจะรู้แล้วว่าเป็นใครกันเนี่ย เราไปดูกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อวันวิสาโกแมนค่ะ ชื่อเล่นมาย่า อยู่ทีมพี่มาชา มายาจะเป็นผู้หญิงแรงนิดนึง มายาชอบพี่มาชาอยู่แล้ว แล้วก็คุณแม่หนูก็ชอบพี่มาชา มายาไว้ใจในพี่ แล้วก็หวังว่ามายากับพี่มาชาจะได้ไปถึงสุดท้ายเลยคือ finale ค่ะ
วันนี้ค่ะไม่ได้มาคนเดียวนะคะ เรามีผู้สมัครอีกคนนึงค่ะ ที่สมัครเป็นคนแรกๆเลยเหมือนกันนะคะ เราไปดูซิว่าใครกัน
So happy you picked me and I'll try my best แล้วก็จะทำให้ภูมิใจค่ะ
โห
ส่ง inner นะคะ ส่ง
ว้าว พร้อมกันหรือยังคะ งั้นถ้าพร้อมแล้วไปพบกับสองคนได้เลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะมิยาแล้วก็สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
ชื่อวันวิสาโกลแมน ชื่อเล่นมายา อาจจะจำเราได้จากการประกวด The Face Season สาม แล้วก็อาจจะจำได้จากการประกวด Miss Universe Thailand ปี สองพันสิบสาม เป็นปีที่พี่ริด้าเขาชนะมงนะคะ
สองพันสิบสาม
ใช่ค่ะ
Oh my gosh แปลว่าอยู่ก็มีเหมือนกับว่ามีประสบการณ์ในด้านนางงามแล้วใช่ไหมคะ
ก็มีประสบการณ์บ้างค่ะ เคยประกวด Miss Universe Thailand แล้วก็เคยประกวดของ To be Number One ด้วยค่ะที่เชียงใหม่
อ๋อ
ค่ะ
แล้วมาย่ารู้ไหมคะว่าตัวเองเป็นคนแรกเลยที่สมัคร
จริงเหรอ คนแรก
ได้แบบเตรียมตัวอะไรไว้ก่อนไหมคะ แบบเหมือนกับว่าเหมือนกับว่าจะแบบ practice แบบ walking เดิน pose ท่าหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เตรียมตัวแน่นอนค่ะ เพราะว่าการประกวด Miss Universe Thailand ก็เป็นการประกวดที่แบบยิ่งใหญ่ในโลก เป็นระดับโลกเลยเนาะ ก็ในเรื่องของเตรียมตัวจริงๆแล้วจิตวิญญาณหรือภาษาอังกฤษจะเรียกว่า
อืม
soul เตรียมตัวตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเดิน ในเรื่องของแนะนำตัว แล้วช่วงนั้นภาษาไทยก็แบบไม่ค่อย คืออาจจะชัดแต่ว่าไม่ค่อยมั่นใจในการพูดของตัวเอง
อืม อ๋อ คุณเป็นลูกครึ่งอะไรนะคะ
เป็นลูกลูกครึ่งไทยอาร์เจนตินา
อาร์เจนตินา Oh my god นี่พูดได้กี่ภาษาคะเนี่ย
ค่ะ พูดได้สี่ภาษาค่ะ
น่าประทับใจมาก
อ๋อขอบคุณค่ะ น่ารัก
อ๋อ โอเค เรารู้ไหมคะว่าคุณแม่ปุ้ยของ ที พี เอ็น อะได้เอ่อโพสต์ลงข้อความลงใน Facebook ด้วยเกี่ยวกับยู
อันนี้ไม่รู้เลยค่ะ อันนี้ขอบคุณพี่ปุ้ยมากเลยค่ะ
ใช่แล้วมันคือน่าน่าประทับใจมากแล้ว you ก็มาแบบใกล้ๆกันเลย ใช่ใช่แบบหนึ่งในห้าคนแรกที่มา ใช่ โอเค ลองบอกทุกคนซิว่าได้เตรียมตัวอะไรมาบ้างเลยไหม
อืมก็คือคิดไว้ว่าเราอยากพูดอะไรเราก็สื่อสารอะไรออกไป เราก็เขียนเป็นแบบ speech ออกมาเลย แล้วก็เป็นหัวข้อที่แบบเราอยากเสนออะไรอยากบอกกรรมการอะไรเกี่ยวกับ the real me เนาะ
อือฮึอือฮึแล้ว
อืม
what is the real you และ real you คืออะไรคะ
The real me is somebody who likes to help others. หนูเป็นคนที่ชอบช่วยคนอื่น ชอบช่วยประชาชน
อืม
So I can do this by uplifting them and empowering them, especially through this technological age that we live in.
อือฮึ อือฮึ อ๋อลอง like tell tell me more about yourself เหมือนกับว่า
Mm-hmm.
เมื่อก่อนเนี่ยเอมี่ได้เหมือนกับทำอย่างอื่นด้วยใช่ไหมคะแบบว่าทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Yes ก็เอมมี่ก็เริ่มตั้งแต่อายุ สิบห้า เลย ก็คือเด็กมากๆ ตอนนั้นภาษาไทยก็ไม่ค่อยแข็งแรง ตอนนั้นก็ไปประกวด Young Model ของช่อง เจ็ด ก็เข้า top เจ็ด แล้วหลังจากนั้นก็ไปประกวด Miss Teen Thailand
Miss Teen Thailand
ใช่ so that was แบบ introduction สำหรับนางงามของเอมมี่เลย
อ๋ออันนี้ปีอะไรคะเนี่ย
สองพันสิบหก ค่ะ
อ๋อเราก็ประกวดได้ตั้งแต่ปีใกล้ๆกันแต่ว่าเราไม่ได้เข้ารอบ
Yeah. Oh, really?
ใช่ <laughs> I'm so sad.
<laughs> Oh, I'm so sorry. <laughs>
เป็นประสบการณ์ที่ดีเนาะ
I know I know I know I know.
It's okay.
It, it's okay. ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
It's okay. I'm here for you, girl.
Yes.
<laughs>
โอ้ใช่โอเคแล้วก็อยากจะรู้ว่าเหมือนกับว่า you เป็นลูกครึ่งเหมือนกัน
Yes,
โอเคลูกครึ่ง
British,
British.
of course.
You like cup of tea?
Uh, of course, darling. Hello.
<laughs> เออ and you used to แบบเคยอยู่ประเทศออสเตรเลียด้วยใช่ไหมคะ
<laughs> Yes um หนูเกิดที่ประเทศออสเตรเลีย
อ่าฮะ
แล้วก็ย้ายมาเมืองไทยตอนอายุสี่ขวบ แล้วก็เติบโตที่นี่เลย
อ๋อโตมาที่ไทยเลยมีภาษาไทยก็แบบเป๊ะเหมือนกันสองคน
Exactly. Trying ค่ะ รู้สึกเหมือนเอมี่ยังต้องพัฒนาอีกนิดนึงในการคล่องแคล่วการประสานอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมอืมแล้วก็อยากจะถามมายาด้วยนะคะว่า what is the real you? Real you คืออะไร real universe real you?
Real you, real universe.
Yes, yes.
<laughs> สำหรับมายานี้มันเป็นการกลับมาในการเป็นมนุษย์อะค่ะ going back to being what it means to be human, and that is to love. ทำไมถึงเลือกว่า love เพราะว่าไม่ว่าเราจะเลือกทำสิ่งอะไรใด ๆ ในโลกนี้ในชีวิตนี้ ถ้าเราเริ่มต้นจากความรักคือรักตัวเอง แล้วหลังจากนั้นรักสัตว์รักคนที่อยู่ข้างๆเรารักโลกของเรา เราจะใช้วิธีคิดแบบนี้เพื่อทำอะไรสิ่งยิ่งใหญ่ในชีวิตนี้ได้ ก็เหมือนดาไลลามาเขาก็บอกว่า we have to care about our neighbors and that is vital for our happiness ค่ะ
อืม so overall you saying แบบ real you ก็คือเหมือนกับว่า love you you want to give love อะไรอย่างนี้
เริ่มต้นกับเราเนาะ แล้วจากนั้นให้เราใช้ความรักในสิ่งที่เราทำไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการช่วยในมูลนิธิ
อืม
หรือ พัฒนาสังคมของเราโดยใช้แพลตฟอร์มอย่างเช่นแพลตฟอร์มของ Miss Universe Thailand
อืม
หรืออย่างเช่นมายาตอนนี้ก็ volunteer ให้กับมูลนิธิของรัตนาดี Foundation ที่กรุงเทพ แล้วก็ของ W A F Awards ที่เดนมาร์ก ก็นี่แหละใช้ความคิดและความรักของตัวเองให้แบบ spread ให้ทั่วโลกดูอะค่ะ
Oh my god รู้สึกเหมือนกับ I ยังแบบอยากถามอะไรพวก you เยอะอีกเยอะมากๆเลย I ยังไม่ได้ถามเอมมี่เลย
ค่ะ
เอมมี่ Real You คืออะไร แล้ว you ว่าธีมของปีเนี้ยตอบโจทย์ไหม
Absolutely, because หนูรู้สึกเหมือน real หนูเป็นคนที่ I feel like nowadays people like to make assumptions on just how we look on the outside. แต่เอมมี่อยากเอาความในใจออกมา อยากช่วยคน อยากรักตัวเอง แล้วก็อยาก empower คนอื่น ให้ help other people อยาก share positivity because โดยเฉพาะ online nowadays I feel like there's a lot of cyberbullying and negative body image issues
อือฮึ
ซึ่งเอมมี่ก็ได้เป็น yeah
you ประสบการณ์ประสบเหมือนกันกับว่า you had ex- แบบ
yeah mm-hmm.
experience with that อื
experience in this, yeah.
มเขา
So I would want to try and spread positivity แล้วก็อยากให้ทุกคนพยายามเข้าใจกันและกัน แล้วก็อย่าเหยียดเรื่องอะไรแม้แต่จะเป็นสีผิวหน้าตา body size or anything.
I ก็อยากถามอยู่ด้วยนะว่า you ว่า Miss Universe เนี่ยเหมือนกับว่ามีความหมายอะไรกับเราและสังคม
มันเป็นแพลตฟอร์มที่ใหญ่เนาะ โดยเฉพาะ Miss Universe Organization you can be you can use this platform and social media to บอกเป็นกระบอกเสียงให้กับคนที่เขาไม่สามารถพูด issues นี้ออกไปได้อืม
อือฮึอือฮึแล้ว you ล่ะ
I ว่า Miss Universe มันไม่ใช่แค่แบบ pageant จริงๆ because Miss Universe is a, a voice เราไม่ใช่ voice ของคนหนึ่งเองนะ
อืม
มันเป็น voice ของผู้หญิงทั่วโลก แล้วถ้าเริ่มต้นกับ Miss Universe Thailand มันเป็น voice ของเมืองไทย เราไม่ใช่แค่ผู้หญิงนะ ซึ่งถ้าเรามีแพลตฟอร์มอย่างเงี้ย เราควรใช้มันเพื่อเป็นประโยชน์ให้สังคมของเรา ให้โลกเห็นว่าจริงๆ แล้วถ้าเราร่วมมือกันโดยใช้ความรัก เราทำอะไรก็ได้อะใช้โควิดเป็นตัวอย่าง
อ่ะฮะ
อือฮึ
เมืองไทยเขาได้ระดับอันดับโลกคืออันดับแรกในการแก้ไขปัญหาโควิด มันเป็นเพราะว่าเราร่วมมือกัน เราทำงานร่วมกัน เรามี set up system ระบบแล้วช่วยกันเพื่อที่จะทำให้ดีสุดในแก้ไขปัญหานี้ค่ะ
อืม อ๋อ you สองคนเลย mindset ดีมาก
ขอบคุณค่ะ
I ก็เลยอยากรู้ว่าพวก you เนี่ยมีนางงามในดวงใจหรือเปล่า
มีแน่นอนค่ะ
ใครคะ
<laughs> นางงามในดวงใจคือแน่นอนมีฟ้าใสฟ้าใส
ฟ้าใสปวินสุดาจุน
อืมเขาก็แบบบุคลิกดีแล้วเห็นว่าเขาทำดีมากเลยปีที่แล้ว มากกว่านั้นมีฟารุ่งยุติธรรมเหมือนกันค่ะไม่แน่
ฟ้าใสฟ้ารุ่ง
ใช่ค่ะ ฟ้ารุ่งยุติธรรมของปี สองพันเจ็ด เขาเคยเป็น mentor ของมายาเมื่อก่อน มายาได้เรียนรู้เกี่ยวกับความคิดของเขาเยอะเลย ซึ่งเห็นว่าเขาความสามารถดีจริงๆ แล้วมายาชอบมาก คือการมีแบบหัวใจแต่ว่าเราพอถึงจุดที่เราต้องสู้เราก็สู้ได้ แต่ว่าพอถึงจุดที่เราควรใช้ความรักแล้วแบบรักอะจริงๆ ก็แบบรักได้
อ๋อ
อืม
อ่าแต่ you อาจจะไม่ถาม you ละ
คุณแม่ค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คุณแม่มาริยาค่ะ <laughs> แน่นอน
อ่าบอกสิคะทำไม
Cause หนูรู้สึกเหมือนเขา always bring up issues ที่อยู่ในเวลานี้ที่ที่
relevant ใช่ไหม
very relevant ใช่ very timely issues ไม่ว่าจะ climate change or the recent political issues in our country
อือฮึแล้วชีแบบชีก็คือดวงใจเลยแบบ
อือฮึ
inspiration ของ you ที่มาเวทีนี้หรือเปล่า
ใช่รู้ รู้สึกเหมือนชีพูดจริงแล้วชีทำจริงอะแล้วชีทำออกมาจากใจ
อื
ซึ่ง I feel like it's very genuine.
ม อืม so cute โอเค แล้วบทบาทนางแบบกับนางงามอ่ะมันต่างกันไหม เพราะว่าเป็นเป็นนางแบบอะ you อาจจะได้เอาจริงๆนะในความคิดเห็นของมิยานะคือแบบนางแบบ you ทำงานได้แบบทั้งปีเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่แบบถ้าเป็นประกวดมันประกวดแค่ปีละครั้งทำไมถึงเลิกประกวด
อือฮึ
คือแม้ว่ามันจะมาประกวดแค่ปีเดียวครั้งเนาะ แต่ว่าถ้าเราเข้าไปเนี่ย เราสามารถใช้แพลตฟอร์มได้มากกว่าแค่ช่วงเวลาสั้นๆนั้น เพื่อที่จะเป็นกระบอกเสียงให้ issues ระยะเวลาทั้งปี สอง ปี สาม ปีข้างหน้า แต่ถ้าเป็นนางแบบ you ไม่ค่อยมีแพลตฟอร์มที่จะ like express your own opinion อือฮึ
โอเค มายาขอเสริมนิดนึงก็คล้ายๆนั้นแต่ว่าที่หลักสูตรที่มายาว่ามันแตกต่างกันยังไงคือมายาจะเห็นว่าการเป็นนางแบบมันเป็น art form แล้วการเป็น
อืม
pageant นางงามมันเป็น voice ก็เปรียบเทียบสองคำนี้นะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันมีมากกว่านั้น การเป็นนางแบบเราก็ต้องมีความอดทน ต้องมีความแบบทุ่มเท
อื
อย่างก็เหมือนการเป็นนางงามเหมือนกัน
ม
แต่ว่าที่แตกต่างสุดก็คือนั่นแหละคือนางงามเราใช้เสียงได้แล้วพอเรารู้ว่ามีปัญหาอะไรในโลกนี้หรือว่าในเมืองไทย เรามาใช้แพลตฟอร์มนี้เป็นเสียงเพื่อแก้ไขปัญหาแล้วเพื่อ raise awareness
Oh, that's so true. That's actually so true.
อืม
เหมือนกับว่าเป็นนางงามเนี่ยมันคือกระบอกเสียงแล้วก็ใช้ได้ตลอดปี
อืมใช่ใช่
Exactly.
ค่ะได้เหมือนกับคาดหวังอะไรกับการประกวดปีนี้หรือเปล่าคะ
ค่ะ แน่นอนค่ะ คาดหวังที่จะเอามงที่สามกลับมาสู่เมืองไทยนะคะ
แน่นอนค่ะ
<laughs> แต่นอกจากนี้ก็มิตรภาพดีๆจากเพื่อนๆเนาะ experience ได้รู้จักผู้คน ได้ listen เรื่องราวของแต่ละคนนะคะใช่
อ๋อใช่ ถ้า you มาครอบครัว Miss Universe เนี่ย you จะได้แบบมิตรภาพเยอะแน่นอนแล้ว you ล่ะเหมือนกับว่าคิดว่าจะได้อะไรกลับไป
การพัฒนาตัวเองมากขึ้นเพราะว่า
อื ม
คือมายาคิดว่าเวลาไม่ว่าเราจะเก่งขนาดไหนในด้านไหน เรามีพื้นที่ที่จะพัฒนาตัวเองมากขึ้นตลอด มันแล้วแต่ว่าเราจะเลือกพัฒนาด้านไหน
ตอนนี้พวก you ทั้งสองคนฟังเหมือนได้ Miss Universe มากเลยนะคะ
อ๋อ
อยากจะรู้ว่ามงไหมคะ
ต้องมงแน่นอน
อือหือ
แต่ว่า คือเราต้องทำให้ดีที่สุดนั่นแหละ
อื
อืม
ม
แล้วใครจะได้มงมันก็แล้วแต่แบบ
ใช่
อือหือ
ใครพร้อมสุด
คือเราอืม
ใช่พยายามเลยก็เลยแบบสงสัยว่าพวก
อืม
you มี purpose ไหม purpose ของพวก you คืออะไรทำไมถึงมาในเวทีนี้ you ก็รู้ว่าเวทีเนี้ยใช่ไหมมันคือเวทีของสังคมมันคือเวทีระดับชาติเลยแล้ว
อืม
ค่ะ
ซึ่งถ้า you ชนะ Miss Universe Thailand นี่ก็ไป Miss Universe โลกแล้วว่า
อือฮึ
I ก็เลยอยากจะรู้ว่าแล้ว you อยากจะสานสารอะไรต่อให้คนคนโลกได้รู้
ก็แน่นอนเรามีปัญหาเยอะในโลกนี้ ไม่ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อม like I said, global warming is a big issue. As Emmy said, you know cyberbullying is a big issue. There's political issues, there's uh, take, being taken advantage issues, so many issues in this world. แล้วจริงๆ แล้วมายาว่าการแก้ไขปัญหานี้มัน it comes down to one thing แล้วนั่นคือใช้ความรักค่ะ ความรักในสิ่งที่เราทำ
อืม
ก็แน่นอนเหมือนที่มายาบอก เราใช้ชื่อเสียงได้โดยไม่ต้องใช้ความรุนแรง ก็คือเราใช้ความรักแทนค่ะ So I really want to promote the fact that we have global warming, yes. We have cyberbullying, yes. We have um, rape issues, yes. You know, sex slavery is still going on to this day and time.
อือฮึ
อืม
There are so many issues in this world, and if we can just follow what the Dalai Lama says, and that is to care about our neighbor, we can solve all of these issues. You know, we, it just starts with, with love, basically.
As a platform for everything.
Exactly.
Mm.
How about you?
So obviously there are many global issues going on right now, whether it be food security, climate change, but I feel like as a representative of Thailand, I would want to focus on the issues in Thailand first. And I feel like mental health is a very underrepresented issue,
Mm.
and especially body image, which I feel like is not talked about enough in Thailand.
Mm.
So I would try and use my platform and my own experiences to tell the youth or even like older people, which I feel like not many people talk about because many people like to focus on the younger generation. But what about our older generation, which are kind of neglected?
Mm. We do have an aging population.
Mm, exactly. So I want to bridge the gap and use technological tools to do so in spreading positivity and sharing my experience and help empower them.
Oh my gosh ยากอ่ะ เมื่อก่อนฟังพวก you แล้วแบบอ๋อสงสารกรรมการจังเลยนะคะ ปีเนี้ย <laughs> ใช่ค่ะ โอเค แล้วโอเคเรามี topic ที่ stressful ไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อยากเอา topic ที่แบบผ่อนคลายนิดนึงนะคะ เพราะตอนนี้ทุกคนก็น่าจะแบบฟังแล้วก็รู้ purpose ว่าทำไมถึงมาที่นี่ เขาแบบมีความฝันอยากจะสานต่ออะไร แล้วก็รู้แล้ว คราวนี้เราก็อยากจะรู้ว่า hobby ล่ะ มีทำอะไรแบบเป็นงานอดิเรกที่แบบสนุกสนุกบ้างไหมแบบว่าแบบอยู่บ้านแต่งหน้าเล่นเปียโนอะไรอย่างเงี้ย
อืม แน่นอนเนาะ
อื
Hobby ของมายานี้ก็ตกที่สองหรือสามอย่าง อันแรกชอบอ่านหนังสืออ่าแล้วมากกว่านั้นก็ชอบเล่นกีฬา
อืม
คือเป็นคนที่แบบชอบกีฬามาก
เล่นเล่นอะไรคะเนี่ยบอกมาสิ
ชอบที่รักสุดจริงๆแล้วคือ snowboarding ชอบ snowboarding
snowboarding
ว้าว
มากเลยสนุก
เมื่อก่อนไอยังไม่เคยเห็นหิมะเลยไอเห็นจากแบบไกลๆใช่ป่ะแต่ไม่ได้เดินไปเลย
คือ ควรควรลองนะ เพราะว่าคือมันรู้สึกเหมือนมี freedom เยอะเลยอะเวลาเราไป snowboarding มันแบบเราเรากลัว
อ๋อ
แล้วเรารู้ตัวว่าเรากลัว แต่ว่าเรายังทำอยู่ แล้วหลังที่เราเราทำแล้วมัน คือมันเป็นความรู้สึกที่อธิบายไม่ค่อยไม่ค่อยได้อะ
อืม <laughs>
ค่ะ
โอเค how about you?
เอมมี่เป็นคนที่ชอบลองอะไรแบบหลาย ๆ ด้านเนาะ so in music หนูก็เล่นเปียโนมา เจ็ด ปี
อื ม
mainly jazz แล้วก็ classical มันเป็นอะไรที่ผ่อนคลาย เวลาเราเครียดๆเราก็แบบไปแกะเพลงไป you know เล่นเปียโน มันเป็นแบบมันแล้วมันช่วยแบบรวบรวมสมาธิด้วย
อ๋ออยู่เล่นแจ๊ส
Yes.
เพลงอะไรบ้างอยู่
You know, have you ever ดูหนัง La La Land?
ละ แล
Yeah, the whole
อ๋อ
อืม
soundtrack.
จริงเห รอ
I'm in love.
Oh my gosh
<laughs> ชอบมาก Like to แบบ
ดีนะ
เอาไว้
romanticize my life.
อือหือ
เอาแบบอยู่บ้านเฉยๆก็แบบเล่นแบบอืมอย่างงี้ใช่ไหม
อือฮึ
อืมชอบแจ๊สนะ
ใช่แล้วก็ นอกจากนี้ก็มีแบบ sports
อ่าฮะสปอร์ตเล่นอะไร
อือฮึ ตอนอยู่ที่ high school เล่น varsity football อือฮึ
อืม
ฟุตบอลแบบเหมือนกับเตะฟุตบอล
แบบเตะบอลเลยอืม
อืมอ๋อไอก็เคยอยู่ทีมฟุตบอล
อืม
Oh, really?
เหมือนกันเลย
ใช่ใช่ก็ไม่อยากโม้นะ
เล่น เล่น position ไหน
ทายซิ
เออ striker.
striker อ๋อเหมือนกันเลย
อยู่ไอเนี่ยนะ
Oh no, I'm not striker. I'm
อ๋อโอเค
striker
I'm guessing.
ไอเนี่ยนะ
นึกว่าเล่น striker
<laughs> No, I'm
striker
ด้วย
defender.
<laughs> โอเคอ๋อ defender เหมือนน้อง สาวไอเลย
Look at me and like what do I look like?
<laughs> Goalie.
Yes, I don't run. I ไม่วิ่ง I เอา goalie เพราะ I ไม่วิ่ง I ไม่ชอบวิ่ง I จะอยู่ตรงนั้นแหละ I จะอยู่จุดเดียว I จะมองบอลถ้าเข้าก็เข้าไม่เข้าก็ไม่เข้า
เป็นคนมุ่งมั่น
แต่เล่นโกลี่เป็นมันก็ยากนะเพราะเรา
ใช่เพราะมันเป็นมันเป็น
Yeah.
defense สุดท้ายใช่ไหมแล้วมันก็แบบ
ใช่ใช่
แล้ว pressure มันอือหือ
ใช่ไม่อยากอวดเนี่ยไม่ใช่ละ
เออ
<laughs> โอเค อยากจะฝากอะไรกับผู้ชมแฟนคลับ M U T บ้างคะ แล้วปีนี้แฟนคลับเยอะมาก
เยอะมากอือ
เยอะค่ะ
ใช่ค่ะมันก็อยากจะฝากอะไรเพราะสองคนนี้ก็มีคนเชียร์ค่อนข้างพอสมควรนะตอน
หือ
โอ้
นี้
น่ารักก็ฝากขอบคุณที่เชียร์ไว้แล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่เคยแบบให้แรงบันดาลใจให้มายาตั้งแต่ปีปี สองพันสิบสอง หรือว่า สองพันเจ็ด ช่วงที่ประกวดไทยซูเปอร์โมเดลคืออยากขอบคุณมากที่แบบช่วยเสริมแรงบันดาลใจให้ แล้วก็อีกอย่างหนึงอยาก remind ว่าอันนี้เป็นการประกวดเนาะก็คือเรายังเป็นเพื่อนกันอาจจะคนที่เราเชียร์อยู่อาจจะไม่เข้ารอบหรือว่าอาจจะเข้าให้เราดูการประกวดนี้โดย
อืม
like มีความสนุกสนาน
อือหือ
ใช่ค่ะใช่อ่ะแล้วอยู่แล้วมีอะไรจะบอกแฟนๆไหมคะ
ก็ขอบคุณเช่นกันนะคะ เพราะก็มีแฟนๆ ตั้งแต่หนูอายุสิบห้าเลยที่แบบติดตามมา
อ
แล้วเราก็ช็อกเหมือนืกัน
ม อืม
อืมก็
ตั้งแต่มิสทีนเลยใช่ไหม
อืมตั้งแต่ Miss Teen แต่ยังโมเดลเลย
อืมอืมอืม
<laughs> ก็อยากขอบคุณจริงๆ ที่คอยติดตามแล้วก็ support มาเรื่อยๆ แล้วก็แฟนๆ คนใหม่ๆ ก็ Cheer me, and I hope you'll, you know, cheer not just for me, but for all the empowered women in Miss Universe Thailand.
โอเคค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ อยากจะฝากทุกคนติดตาม M U T Channel ของพวกเราผ่าน Facebook ด้วยนะคะ เดี๋ยวมิยาจะพาทุกคนไปส่องกิจกรรมที่เราจะมีใน future นะคะ แล้วก็อาจจะส่องผู้เข้าประกวดคนต่อไปก็ได้ ใครจะไปรู้ เราสำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อนนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย